ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคน ก็ ผมเข้ามาในเซิร์ฟทดลองได้แล้วครับ ตอนแรกผมโหลดเอาไว้แต่ว่ามันเข้าไม่ได้ แต่ว่าลองลบไปแล้วก็ลองโหลดใหม่ ตอนนี้เข้ามาได้แล้ว แล้วก็ผมเข้าไปรับของฟรีที่เขาแจก ก็จะเป็นหุ่นยนต์ แล้วก็เป็นพวกปืน ก็จะเป็นหุ่นยนต์หลายๆตัวที่ผมยังไม่มีใน ไอ ดี แล้วก็ปืนใหม่ๆอีกเยอะ ที่ผมไม่มีก็รับมาก่อน แต่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย หุ่นที่ห้าตัวที่ยืนอยู่แผงหน้านี้ก็จะเป็นหุ่นที่เขาจัดเอาไว้ให้ ซึ่งผมยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนอาวุธ ไม่ได้เปลี่ยนอะไรใดๆทั้งสิ้น ก็ ห้าตัว แต่ว่า เจ้าไททันเนี่ย ตอนแรกเขาให้ ให้ตัวนี้มา ให้ตัวนี้มา แล้วก็ตัวนี้ก็รับมาฟรี อ่า จะเป็นไททันตัวใหม่ สองตัวที่ยังไม่มีเล่นในเซิร์ฟบ้านเรานอกจากซื้อ แต่ว่าต้องเติมเงินซื้อถึงจะได้ ตัวนี้ยังไม่ได้เข้า แต่ตัวนี้มีแล้ว ก็มีเพื่อนๆหลายๆคนที่เขาได้มาเล่นกัน ก็เดี๋ยวลอง ผมลองเอากระทิงมาเปลี่ยนปืน อ่า เท่ากับ เท่ากับผมซื้อตัวนี้มาตัวหนึ่ง แล้วก็ติดตั้งปืนใหม่ให้เขาไป ลองดูครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวโปรดที่ชอบ แต่ไททันใหม่อ่ะน่าจะเล่น ได้ดีฝ่า ผมดูแล้วเขาค่อนข้างจะโกงกว่านะ แต่ไม่เป็นไร เท่ากับผมเอาไททันมาตัวหนึ่ง แล้วก็ หุ่นที่เขาให้มาก็ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลย ก็จะลองเล่น ไม่รู้ว่าจะเจอผู้เล่นแบบไหน เดี๋ยวลองดูครับ เข้าเกมเร็วมาก แสดงว่าคนเล่นน่าจะเยอะ เอ่อ จะเอาตัวไหนก่อนดีนะ ออจูนแล้วกัน ออจูนจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะลองผลิตมาเล่นดู หรือว่าถ้าเจอ จี เอ็ม มาขายให้ไม่แพง ก็อาจจะซื้อมาเล่นก็ได้ ถ้าเจอไม่แพงนะ ผมก็ไม่ค่อยได้เติมมาก เอ่อ อันนี้เขาติดตั้งอะไรไว้เนี่ย อันนี้ปืนระยะยิงระยะหกร้อย เอ้ย ห้าร้อย น่าจะเป็นระยะห้าร้อยมั้ง ออจูนเขาจะบินในระยะสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ทำ damage เดี๋ยวผมรอ ให้ได้ระยะก่อน อื้อหือ สกอร์เปียน เกือบตายเหมือนกัน ในระยะสามร้อยห้าสิบเหรอ คูลดาวน์นานอยู่นะ เดี๋ยวแอบมาก่อน เดี๋ยวลองดู ตอนนี้ก็เปิดเกาะ ล็อก ล็อกได้ไหม ล็อกขา เอาละ ได้ระยะ แล้วก็เผาเลย อุ้ย เปิดเกาะมาป้องกันเพื่อนก็โดนไปสิอย่างนี้ เพราะ damage เขาแรงอยู่นะ ช่วงเนี้ย เราโดนทีเดียวก็ตายแล้ว เอาละ เพื่อนเข้าไปยึด cooldown น่าจะ ยี่สิบ วิใช่ไหม อืม โอเค ยิงรอเลย ยิงรอดักหน้าเลย double kill อุ้ย อีกตัวหนึ่งที่ดูเหมือนจะโหดอยู่ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็ชื่ออะไรนะ ไทฟอนหรือเปล่า เอาละ เอาละ บุกไปเรื่อยๆ บุกไปเรื่อยๆ ตัวนี้เขาล็อกขาใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยเพื่อนก่อน อย่าให้เขาบุกเข้ามา ล็อกขา ล็อกไหม โดนไหม โดนไหมเนี่ย หรือว่ามันเป็น skill อะไรอ่ะ ปืนแรง ปืนแรง โอเค เขาติดตั้งมา ตอนนี้เพื่อนก็บุกหนักอยู่นะ เอาละ เอาละ นี่ไง นี่ไง อมตะ เป็นอมตะ อุ้ย เขาตัวเดียวกันเลยนี่ โอ้โห โดน โดน แต่ แต่ว่าเราติดตั้งปืนคนละ คนละประเภท เจ็บ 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 เราโดนก่อน เราโดนก่อน นี่แน่ เพื่อน ช่วยหน่อยเร็ว เอาเพื่อนมารับ damage ถอยมาหาเพื่อน เออ โดน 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 ตอนนี้ปืนเหลือสาม อุ้ย ออจุนนะ โดนแล้ว ระเบิดไป เออ เมื่อกี้เห็นรู้สึกว่าเราจะมี อ่า มีแมงป่อง เห็นอยู่ เห็นอยู่ หลบก่อน ตอนนี้ไททันเข้ามาแล้ว โดนแน่เลยเรา เช็คระยะ เช็คระยะศัตรู แต่ว่าเราล็อกเป้าไม่ได้เนาะ ล็อกเป้าเปลี่ยนเป้าไม่ได้ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาสิ เอาไททันเหรอ กลับสิครับ อยู่ไม่ได้ดิ เดี๋ยวโดน ไททันเราอย่าไปสู้ เราสู้ไม่ได้อยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปเข้าตัวอื่นแทน โอเค เจอแล้ว เจอแล้ว เจอตัวเข้าแล้ว เกมแรกเรามันต้องแบบว่าโหดหน่อย โดน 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 โดนไหม โดนไหม หนีไปไหน หนีไปไหน เอ๊บ กลับก่อน อันนี้ อันนี้เป็นไททันนะ ตอนนี้เขายึดกลับไปได้อีกหนึ่ง โอเค เกมแรกก็ชนะไปครับ ก็เล่นโดยหุ่นที่เขาทางเกมเขาเซตเอาไว้ให้ ก็แค่เปลี่ยนไททันแต่ไม่ได้เอาลง เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนปืน เปลี่ยนปืนที่อยากจะเล่นแล้วเดี๋ยวลองมาเล่นให้กับเพื่อนๆดูนะครับ อันนี้เกมแรกก็ชนะนี่ถือว่าโอเคครับ